ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มารีวิว 190e ก็วันนี้จะมาดูภายนอกภายในเครื่องยนต์ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ มาอยู่กับเจ้าของนะครับ
ดีครับ
ครับผม อันนี้ภายนอกภายในทำอะไรมาบ้างครับ เริ่มจากภายนอกก่อนก็ได้
ภายนอกก็เป็น part 2.5 16 วาล์วครับ
ครับผม
แล้วก็มี
เดี๋ยวอินเสิร์ตรอบๆก่อน
ล้อ เป็น boxing
นี่
19แล้วมีเบรก AMG หน้า 6 หลัง 4
หน้า6หลัง4นะครับ แล้วช่วงล่างอะครับ
ถ้าเป็นบิวเหลือง กับโช้ค HNR
ภายนอกก็มีประมาณเท่านี้ มีกระจก งานไทย
งานไทยครับ
เป็นเพียวคาร์บอนนะครับผม มาดูภายในเครื่องยนต์กันดีกว่า เปิดเลยเปิดเลย นี่ก็เป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ
อันนี้เป็น ของ JVV TI ครับ J-Bo ก็เดิมๆครับเปลี่ยนแค่เทอร์โบมี wastegate แล้วก็มี blow off แยก
แล้ว
มีหม้อน้ำแค่นี้ไม่มี แล้วก็จูนมีกล่อง
แล้วพวก จูลอม
จุนลอมไม่ใช่จุนลอมจุนลอมไม่ทัน กล่องเอฟคอนนะ
<laughs> แล้วก็พวกชุดเกียร์อะไรพวกเนี้ย
เกียร์เดิมๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
หลักๆก็
สเต็ปใช้งาน400กว่า
400กว่าม้า
ถ้าเยอะกว่านี้เกียร์มันจะ
เกียร์ไม่ไหว
เบ้าครับ
ก็ทรงก็คีนๆหน่อย ใช่ปะ ขำไอ้เหี้ย ท่อพูดถึงท่อกันดีกว่า รู้ปะเรารู้ปะ
ก็3 นิ้วครึ่ง ดันเลท ก็มีปลาย ก็มีพักกลาง เสียงก็จะนุ่มๆไม่ได้ดัง
แล้วภายในเราภายใน
ภายในก็จะมี
นี่
เกจ3สหายของ 2.5 แล้วก็ภายในเป็น 2.5 หมดเลย
ก็ดูเรียบๆนะครับนี่
แล้วก็มีเบาะ Recaro SR6
ก็เปลี่ยนมา ที่นั่งคนขับอย่างเดียว
ใช่
ภายในเดิม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนมากจะเน้นแบบยังไงอะเรียบง่ายเหรอแต่งแบบเรียบ
เรียบๆถ้าเป็นตัวเดิมคอนโซลกลางจะไม่เต็ม
ๆนี่
อันนี้จะมีถ้า 2.5 มันจะมีเกจมา3อัน ถ้าเดิมๆจะไม่เต็ม แล้วเบาะก็จะไม่ใช่เป็นปีกนี้ 2.5 จะมีปีก
โอเค
มีข้างหน้าและหลังเลย
ข้างหลัง
นี่จะมีปีกขึ้นมา
ก็บอกจะมีปีก ก็รถมีแค่นี้ ส่วนมากก็ ไม่ค่อยแต่งอะไรมาก เด่นๆก็มีเครื่อง
เครื่องล้อเบรก
ล้อเบรกประมาณนั้น เรียบๆง่ายๆ ก็โอเคครับวันนี้ก็รีวิวกันเรียบๆง่ายๆจบอย่างนี้มันไม่มีอะไรมากมีแค่เครื่องส่วนมากใช่ปะ ทำแค่เครื่อง
เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่เปลี่ยนเฉย
แค่เปลี่ยนเครื่อง ก็โดดเด่นแค่เครื่องเบาะมาแล้ว โอเคครับก็จบแค่นี้แหละ เห็นกูไหมเนี่ย